โอเคครับวันนี้มาอยู่กันที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยฮะ ปัจจุบันนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่นะนี่ครับก็จะมี วัฒนธรรมอะไรของไทยเพียบแล้วอย่างเช่นรูปปั้นรูปยักษ์ครับ ผมมาเริ่มจากทางกระทรวงวัฒนธรรมนะ มาส่องว่าด้านหน้าลานของกระทรวงวัฒนธรรมก็มีการปรับปรุงไป พอสมควรนะ นี่ครับนี่ก็เป็นหอพระประจำศูนย์วัฒนธรรมเขานะ เดี๋ยวเราจะ เดินจากทางกระทรวงครับไปยังศูนย์วัฒนธรรมกัน โอ้โหเสียงวอลรถ ข้างในนี่คงไม่น่าได้เข้านะเพราะว่าเป็นที่ของราชการฮะ มุมนี้คือสวยมากครับเป็นรูปของ ยักษ์ครับยิงธนูฮะ ออกไปทางเมืองกรุงเทพครับเรียกได้ว่าการจัดวางประติมากรรมของศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนี่ถือว่าสุดยอดฮะ นี่ครับก็มีการปรับปรุงเรื่อยๆนะ มองไปทางตึกสูงย่านพระรามเก้ารัชดานี่จะชัดเจนนะครับ ก็จะมีอีกฝั่งนะอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ครับ เหมือนเป็นพระอินทร์แผงสอนอะไรสักอย่างนะ อันนี้เป็นหอศิลปะวัฒนธรรมของทาง กระทรวงวัฒนธรรมเขานะ มุ่งหน้าไปทางสู่วัฒนธรรมครับ จะมีรูปหมาอยู่ตรงกลางด้วย กระทรวงวัฒนธรรมนี่ก็มีความเป็นศิลปะเหมือนกันเนาะ การจัดวางอะไรพวกนี้ครับ อาคารวัฒนธรรมวิสิต ออกออกทางนู้นครับ อ๋ออันนี้เป็น ลานตรงกลางครับ ไปสู่วัฒนธรรมได้ผ่านทางนู้นครับ มาผิดทาง ก็จะเดินรอบแล้วนะ คือมันเป็นลานโล่งๆกว้างๆครับแล้วก็มีเป็นตึกอยู่ตรงกลางครับผมชมว่ามันออกแบบได้สวยมากเลยนะ นี่ครับ โอ้ตรงนี้มี ลานน้ำด้วย น่าจะกำลังรดน้ำครับ แล้วก็มีรูปหมาอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวค่อยมาพบกันอีกจุดหนึ่งครับ เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของอาคารที่เป็นหอศิลป์แล้วนะ ก็จะตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างสำนักงานราชการกระทรวงวัฒนธรรมกับทางหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยพอดีครับ นี่ครับก็จะมีงานประติมากรรมอยู่ด้วยนะ ประติมากรรมรูปสมัยครับ ในนามของหนึ่งเดียวกันครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ โหเรียกได้ว่าไม่นานเลยนะงานประติมากรรมนี้ฮะ ถือว่ารายละเอียดเยอะมากครับ มีทั้งลวดลายของดนตรีแล้วก็น่าจะแคนมันจะเป็นเครื่องดนตรีไทยครับ แล้วก็มีวงกลมคลัชเฉวียงไปด้วยอย่างสวยงามนะเหมือนตั้งอยู่ในแท่งทรงโค้งสามเหลี่ยมครับ นี่นะ งามๆส่องท่ามกลางแสงอาทิตย์ครับ โอเคครับ ก็จะมีร้านญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะ นี่เป็นอาคารอเนกประสงค์ครับ เรียกว่าเรามาเจาะกันในมุมมองของทางศิลปะและประติมากรรมตกแต่งเต็มตัวเลยนะ ในอาคารศูนย์วัฒนธรรมครับ ก็จะมีรถรับส่งมายัง เอ็ม อาร์ ที นะ เพราะว่ายังไม่มีทางเชื่อมต่อจาก เอ็ม อาร์ ที เข้ามาว้าว นี่คือสวนญี่ปุ่นครับ มีปลาคาร์ฟด้วย อ๋อ ถ้าจะเข้าเราต้องระวังตกนิดนึงนะ เป็นน้ำตกเล็กๆด้วยครับ ต้นน้ำอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็ไหลมาตรงนี้ครับ ก็มีน้ำไหลเลยครับ ตกแต่งได้สวยนะเรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมของหลากหลายเชื้อชาติครับ มาบรรจบกันได้อย่างลงตัว อันนี้ก็เป็นศาลาที่นั่งพักแบบญี่ปุ่นครับ แล้วก็มองออกไปทางประติมากรรมตรงนั้นได้ด้วยนะ หอศูนย์วัฒนธรรมมาอยู่ตรงนู้นนี่เองเห็นเขาก็เป็นที่นั่งพักสวยๆนะของโซนของกระทรวงวัฒนธรรมฮะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่อนุสรณ์นะ ของผู้บริจาคเนื้อที่เพื่อสร้างศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ ตั้งแต่ปีสองหกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูศาลาตรงกลางหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็เป็นอาคารของหอประชุมใหญ่แล้วนะ ก็จะมีการแสดงมากมายเกิดขึ้นข้างในนี้ครับ นี่นะเราดูคร่าวๆก็จะมีอาคารนิทรรศการและการศึกษามากมายครับ ส่วนมากการแสดงดนตรีออเคสตรานี่ก็ นิยมมาแสดงที่นี่ฮะ ก็จะมีต้นไม้หลายต้นเลยนะ อย่างเช่นต้นราชพฤกษ์อะไรพวกนี้ครับ ที่เป็นต้นไม้ทรงปลูก นี่ครับก็เป็น พระพุทธรูปกลางน้ำครับอีกจุดหนึ่งครับ เราอาจจะต้องถอดรองเท้าก่อนนะ ออกมองมาเห็นน้องหมาอีกฝั่งหนึ่งได้เลยครับ นี่ครับบรรยากาศหอประชุมใหญ่มาก แล้วก็ศูนย์หอศิลป์ฮะ ก็ ถ้าไม่มีงานศิลปะอะไรก็ปล่อยล้างนะ นั่นน้องหมาโอ้มีปลาดุกอะ นี่ครับก็แหวกว่ายอยู่นะ น้ำใส น้ำใสอยู่ครับ นี่ พระพุทธชินราชนะโอเค มีหลายโซนนะ ให้มาลองดูกันครับ ร้อนเกินอ่ะฝ่าไปดูน้องหมาตัวนั้นไม่ไหว ตรงนั้นสวยสวยอยู่ฮะ Thailand Culture Center ครับก็เป็นแหล่งซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยนะ เท่าที่อ่านแผ่นป้ายประวัติแล้วทำพิธีเปิดตั้งแต่ปีสามสิบนู่นเลยฮะ ก็มีป้ายมากมายครับเช่นเป็นของรัฐบาลญี่ปุ่นนะ ก็ถูกสร้างขึ้นด้วยความร่วมมือ ระหว่างประเทศเยอะมากครับ ลองมาดูบริเวณนี้ทีครับชื่อว่าลานวัฒนธรรมสร้างสุขนะ ก็จะมองไปทางหอศิลปะแห่งชาติได้อย่างสวยงามเลยครับแล้วก็อยู่กึ่งกลางทั้งระหว่างอาคารกระทรวงวัฒนธรรมกับศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยฮะ เดี๋ยวไปเร็วๆแล้วกันนะ อากาศค่อนข้างร้อนครับ ความจริงน่าจะมีแสดงนิทรรศการหรือเปล่าคือผมยังหาไม่เจอต้องค่อยๆคำ นี่ก็จะมีน้องหมาอยู่ตรงกลางฮะ เป็นงานศิลปะที่ชื่อว่าหมาจุดนะฮะ เซรามิกขนาดเท่าลูกสุนัขเลยนะ โหเป็นการแต่งแต้มจุดที่ได้มาจากการเดินทางต่างๆทั่วประเทศนะเท่าที่อ่านมาคร่าวๆครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในงานอาร์ตนะฮะที่มีความสวยงามครับ เดี๋ยวเราดูว่าปรับปรุงเสร็จจะนำ ประติมากรรมอะไรเข้ามาให้เราว้าวได้อีกบ้างนะ นี่ครับรอบๆก็สวยเลยนะ ตรงนี้นี่ถ้ามีซูเปอร์ทาวเวอร์ขึ้นจะอลังกว่านี้อีกนะอันนี้เหมือนขาดอาคารศูนย์กลางไปเลย มาจากพระรามเก้าต้องบ่นลงซูเปอร์ทาวเวอร์หน่อย มีลูกบอลวางอยู่ข้างๆฮะ นี่ครับนี่ก็อีกมุมหนึ่งนะโอ้มีเฮลิคอปเตอร์เลยนะเดี๋ยวนะ จะบินไปไหนเนี่ยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะ ไม่รู้เห็นกันไหมนะเพราะว่าระหว่างที่สอบดูแสงอาทิตย์โคตรสาดนะฮะ นี่น่าจะเห็นละ มีอะไรให้ดูให้ชมเยอะอยู่นะ มานี้เลย